ตุนมากะพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1 เท่าตัวเท่านั้นนะครับ แต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับ ตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
ขาย อู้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 เดี๋ยวเราจะขายแอดคุณขายวิไปซื้อพีชใช่ป่ะเดี๋ยวเราขายแอดไปซื้อวิเอ้ยไปซื้อพีชเหมือนกัน เอ้าคุณบุ๊กเอายัง เอาคุณบุ๊กหายไปแล้ว
ไม่ไหวเลือด1,500,000มันเลือดมันเยอะกว่าไอ้นั่นอีกอะแต่ว่าคนเนี้ยติดตันนิดนึงแต่ผมต้องตีผมว่า3 ครั้งคือต้องแบบจังๆอะ3 ครั้งถึงจะตาย
เอาใหม่ไหมคุณบุ๊กเอาใหม่เอาแบบ
เอาอะไป
โหมเลยมา จัดไป ไป
กันเขาอยู่ไหน เขียว
เดี๋ยวนะ
คอคอคอ
เนี่ย มันอยู่รถแค่นี้
โอ้โห
<laughs> รถแค่นี้เองอ่ะ
โอ้โหโอ้รถแบบที่จริงอ่ะ อุ้ย เรียบร้อยเลย ไม่ไหว
รถนิดเดียวเองอ่ะ Hello from Philippines you are lot nice is good wow
คือ ถ้าพีชเลือดเกินล้านได้ของมันคือแบบเยอะมากเลยคุณบุ๊ก
it's got โอเค ใส่การ์ดอะไรแล้วดูดเลือดสไนสายฟรีถ้าสไนสายฟรีผมว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องใส่การ์ดดูดเลือดเลยครับไม่คุ้ม คุณไป ทำของให้มันแรงดีกว่า
เท่าที่เห็นนี่คือนักนูนี่คือที่สุดแล้ว
KVM รอบหน้าเนี่ย สายถึกเหรอ
ผมว่าสายถึกก็ไม่มี damage เหมือนเดิม
สายถึกที่แบบเป็นถูวิท เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์3 ชิ้น 3 ชิ้นเหรอ
เล่น
ถ้าเป็น50 53ชิ้นเป็นพิษก็จะ 7.5% แล้วก็เผาอีกก็ทีละประมาณ 30,000 20,000
คอยอยู่ทนนะ
ไม่ค่อย work ว่ะ
ให้บิ
ผมว่าเจอตี้เดิม
ไอชึบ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 นะอืม โอเครออีก5 วิปึ๊บ ปึ๊บ ที่เดิมปะ ไม่ใช่โอเค ชาร์กเมาส์ชาร์กเมาส์นี่คือมันจะพีทแบบว่าโอ้โห เลือดแบบ ล้านสองล้านอย่างเงี้ย
พีทเยอะด้วยครับ
ไม่เอามาจากไหนเนี่ยโรเจอร์
สองสองล้าน
พันธมิตรเยอะเหลือเกิน
กิวนี้พีเยอะจังวะแบ่งกิวกูบ้างดิ
พีทเยอะจริง
<laughs> นี่มันกิวนักบวช <chuckles> กิวนักบวชไอ้แดงโหดนะ
ผมรับพีชอยู่นะครับ
<laughs>
ไอ้แดงโอ้
โอ้แล้วพีชนี่ก็
พีทเลือดล้านไอ้พีทเลือด2 ล้านคุณบุ๊ค
สองล้าน
ไอ้แดงงบ 200,000
คุณบุ๊คต้องตีประมาณ 20 ที <chuckles> คุณเอาพีทมาเดี๋ยวเราขายตัววิสา
หาซื้อพีทครับ
หาซื้อพีทเลยนะ ตะโกนกันนะตะโกนหน้าโลกกัน มีวิสา หาแรก
ทำไมพี่คนนี้ดูกระตุกจังวะ
หาแรกพีทครับ ตีหน้าโลกเลย
พีทกระตุกเขาออโต้ชุบแน่เลยครับวิ่งผ่านเพื่อนแล้ว
พีทมันแบบว่าไม่เน้นอินเลยอะไปวิทย์อย่างเดียวเลย
เทไปทางวิ
ใช่นักวิทยาศาสตร์ ตาย ตาย ทำไมปวดหัววะเนี่ย เสียงนักธนูอะทำปวดหัว อืม แรก
โอ้ยยิงแรงเว้ยแดงนี่
เออ ตอนเลือด
ขนาดพยายามสู้อยู่นะพี่คนนี้ถึกจริงแต่ว่า ดูเล่นกระตุกอ่ะ ดูเล่นกระตุกอ่ะ
คุณบุ๊กไปไล่ต้อนไอ้แดงให้หน่อยครับ
อืม คุณบุ๊กฝากประกาศด้วยครับ <laughs> มีวิสาหะแลกพีช
รับพีนะครับกิวนี้รับพีนะฮะรับพีหลายตา กิวโอลิมปัสนะฮะรับพีหลายตา
โอ้โหนี่
สงสาร
แดงไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง
ว่ะ นี่ว่ะ
<laughs> คุณอาม
โอ้โห หายตั้งนานอยู่ไหน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โผล่หน้ามา
โอ้ยเหนื่อยกับพีท เอาเลยพี่ผมยอมละ
คุณเอาพีทไหมคุณบุ๊คเอาพีทไหมผมยังอยู่
เอาไม่ลง
<laughs> มีสิทธิ์นะเมื่อกี้มีสิทธิ์อยู่นะ
ไอ้แดงนี่เหมือนไปเล่นใส่นกแล้วนะ
ใช่ครับ
damage ขาวรัวๆเลย
รัวมากเลย
นี่ดูของสายนกครับ
ยืนคุยกัน ก็คุณบุ๊คตายแล้วเว้ย ยืนคุยกัน เพราะแต่ละรูป ระดับเจ้าอาวาสทั้งนั้นเลย <laughs> นกสายนกมันมี
เดี๋ยวขอเปลี่ยนประดับอีกทีดีกว่า
สองธาตุใช่ไหมคุณบุ๊ค
เป็น ไม่เอากันฟอนละ
มา damage เลย นกมันมี holy กับ neutral เนาะ สองธาตุรวมกันนะคุณ แต่ว่ามันจะเอาไฟไม่ได้
You can speak English bro. Yes yes I can. Yes I can. Okay. ดูช่อง ROX Gaming ไนโลเลือด8ล้าน เผาเลือดคนเซตวา 22,000 พอเผาคนเซตเมอร์ฟี่เหลือ 7,800 แปลกไหม เห็นแล้วไม่น่าเล่นไนโลใส่เลือดเลย ไม่แปลกครับ
วชิราลงกรณ์
ไม่แปลกไนท์ใส่โล่ไม่ได้เป็นสายที่เผาแรงอยู่แล้ว
น่าแค้น
ผมเลือด11 ล้าน
มีระดับหลวงพี่บ้าง
ผมเลือด11ล้าน ผมก็เผา
หลวงพี่
ประมาณนั้นแหละ 30,000 เผาเมอร์ฟี่ก็ประมาณหมื่นกว่าหมื่น
แบบ เจ้าอาวาส
เจ้าว่า
นิดๆ
เมื่อกี้นี่พระมหาสมปอง
โอ้โหพศ
<laughs>
อ้าวสตัน
ทำไมยังปืนอยู่ทำไมเป็นผีแล้วยังมึนอยู่
สตันสตัน <laughs> วนเลยวนลูป
คุณตายเหรอ รอแป๊บ อุ้ยเอ้า อุ้ย พีทมันตายแล้วนี่
การ์ดลังกะกับชีออนบวกปั๊บ
เอาโดนแอดเหรอ
final def กับน่าสนใจไหม กลางๆครับ คือถามว่ามันน่าสนใจไหมมันก็ดีแหละ มันก็ดีแหละ แต่ว่า
อ้า
มันก็ไม่แตกนะมันก็ดีแหละ แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นฮะ What Server Bro โยธยาครับ เล่นในคลีสมประดับทองได้ Phantom Shadow Earring ได้สมควรใช้ไหมครับ Phantom Shadow Earring คือตัวไหนวะ คือตัวบวก Attack กับคลีใช่ไหม
ก่อนบินดีกว่า
ใส่ได้เลยครับ อันนั้นใช้ได้ครับ ใช้ไปเลย
อืม
อ้าวแข็ง ชอบจังหวะการ combo นะคุณเอ็ม ผมถึงปุ๊บคุณเอ็มเชาะเลย
ฮะ
พี่อ่านนิยายไหมครับ ไม่ได้อ่านนิยายสลามครับแต่ว่าลูกน้องอ่านอยู่
ไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องราวเป็นไงแต่ดูการ์ตูน
1 นาทีเอ้ยกดผิด คุณเลยกดออกยัง
ออกไม่ได้ครับ
ครับ1 วิ ไอ คุณอาม
ได้ปะ
ได้
1 นาที
อยู่ที่ว่าจะมีคนกดมาหรือเปล่านั่น
อ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวซีดูอยู่วะเนี่ย
แต้มเราตามอยู่ไหม
มาประจำ ตามครับคุณบุ๊ก ตาม300 แต้ม
โอ้แย่เลย
ใครอะ โทโรแลนด์เออไม่ได้เจอเลยวันนี้
โอ้ตามเยอะด้วย
โอ้ทีธนพัฒน์ 62,000นะนักธนูเขาแรงนะครับทีธนพัฒน์เนี่ย
อู้ ธนพัฒน์ นั่น
คือกิลวอลเคซี่เขามีอะไรให้ยึดเหนี่ยวแล้วไงตอนนี้ พอเขามีเป้าหมายเขาก็เลยเก่ง
เนี่ย
เราก็มีเป้าหมายเหมือนกัน แต่ทำไม่ได้
แล้วนี่อื้อยัง
ธนพัฒน์เขามีเงือกอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
ไม่นะอย่าตันฉันนะ อุ้ย ดอกเดียว ดอกเดียวเสียววาบ
รถหนีด้วย โอ้วิ่งไล่คุณเอ็มเลยด้วยว่ะ
อย่าไล่ผม
ธนพัฒน์อ่ะ
เอาดิสู้นะ สู้เป็นนะ เฮ้ยเหนื่อยจัง มึงจะเปลี่ยนสายเล่นไหม เล่นพีท <chuckles> ธนภัทรมาซ้าย
อ้าวโอ้โหโอ้โห
อุ้ย ทำไมซอยแบดเป็นไรอ่ะวูบ
โอ้โหเป็นลมแล้วพี่
เจอใครยิงอ่ะ
กับธนพัฒน์เลย ธนพัฒน์ยืนเกาะน้ำพุแล้วอะธนพัฒน์นั่งรอ
นั่งนั่งแล้ว
นั่งรอน้ำพุแล้ว
เออ โอ้ โอ้ เออหนีไม่ได้นั่นแหละเราว่ามันดีสุดแล้วแหละ เรียบร้อยจ่าดำจับกล่อง
ธนพัฒน์บอกไม่เล่นแล้ว
เอาไปไหนแล้ววะ
นั่งรอนอนรอ
แกล้งตายแกล้งตาย
นั่งแอบ นั่งแอบ ถือดาบขู่รอ ประหาร <chuckles>
นะ
อื้อหือ อืมประมาณ30วิ นั่งแอบอยู่นี่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
หรือแกล้งตายเหรอ่ะ
ฉากประหาร
อีกฝั่งหนึ่งมายืนกับเราเลยเหรอบักอีกฝั่งหนึ่งมายืนกับเราเลยเหรอเกินไป ขอบคุณครับครบแล้วใช่ปะ
โอ
ครับ
แล้วครับ
เคขอบคุณครับพี่สวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ฝันดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณเอ็มคุณปาหิน
<chuckles> ผมปาพิษ <chuckles>
อ๋อปาหินพี่
ครับเจอกันครับบ๊าย
มา
เจอกันครับสวัสดีครับ
บาย
ยกสองยกสอง จากที่เราไป PVP มาเนี่ย เราจะเห็นว่า
Just swing a sledgehammer 100 times a day, and you'll have perfect bounce steps just like me.
หนึ่งนะ ใคร support วะ มึงไม่ดึงการแตกที่กูตั้งไว้หรือ ลืม จะดึง <laughs> ลืม เดี๋ยวนะ ไอเทมพัฒนาก่อน
เอายังอ่ะ
โอเคเรามาต่อยก2กัน นะหลังจากไปเคเวียมาทุกคน Energy หน่อย Energy เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เอาคุมบวก9ผลใส่โอเคแล้วก็ รองเท้าบวก6บวก7โอเค โอเค ทำไมตัวคุณบุ๊กตีไวจังเพราะว่าตีบวกเยอะครับเพราะว่าของตีบวกเยอะแล้วก็ของมันค่อนข้างไปไกลนะฮะ65มา ปึ๊บซ่อมอุปกรณ์ซ่อมไป ตีล่อโอเคตีล่อ ต่อนะ ปึ๊บแตกต่อเลย ไม่ติดโอเคล่อต่อ
Just swing a sledgehammer
วันนี้เรามาสูตรล่อนะ
a day.
ไม่มีลานะไม่มีลา ไม่มีลาไม่มีม้านะสูตรเชี่ยมุกเชี่ยอะไรนะลา